สวัสดีค่ะ พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านเด้อค่ะมื้อนี้ก็มาพบกันช่วงเช้าๆเช่นเคยค่ะ กับบรรยากาศ สวนเกษตร สวนผสมทงไฮ่ทงนาคือเก่าละค่ะมื้อนี้สาวหม่องก็สิพามาเก็บพริกเด้อค่ะ ช่วงเช้าๆนี่ก็บ่ฮ้อนค่ะ ก็เลยว่าสิมาเก็บพริกถ้าสายแล้วแดดก็ฮ้อนเนาะค่ะ นี่ เมื่อวานฝนลิ้นมาน้อยหนึ่งพี่น้องค่ะบ่ตก ก็สิได้ไถไฮ่ไถนาค่ะ ฝนตกลงมาสาวหม่องก็เลยมาเก็บพริกก่อนค่ะไปไปเก็บกันเลยค่ะ คุณนะพริกกำลังสุกค่ะ เป็นพริกอันกลสันค่ะ แต่ว่าเป็น บ่แม่นพริกกลสันดอกละเป็นพริกอีหยังละ สาวหม่องก็บ่ฮู้คือกัน ถ้ากลสันเพิ่นก็ต้องสันขึ้นค่ะ หรือว่าพริกชี้ฟ้านั่นอันนี้เป็นพริก พริกอีหยังวะ สาวหม่องเอาไนเพิ่นเกิดเองบัดนี้ก็เลยเอา ไนมากา บัดนี้ก็เป็นพริกแบบนี้เลยค่ะ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นพริกสายพันธุ์หยัง หน่วยงามๆเลยค่ะบ่มีหนอนบ่มีหยังเลย เป็นเป็นบางหน่วยค่ะ แต่แต่รุ่นใหม่ๆนั่นเป็นหนอนเป็นหยังอยู่ แต่ว่าพอแต่สุกแล้ว เป็นหน่วยแดงงามเนี่ยจะให้เบิ่ง หน่วยแดงเหลี่ยม อาจจะหน่วยบ่งามเด้อค่ะ เพราะว่าบ่ได้ใส่สารเคมีบ่ได้ฉีดยาเลยค่ะ ปลูกธรรมชาติเลยเพราะว่าขุดสระไอ้คลองขึ้นมาใหม่ดิน นี่ค่ะ เป็นดิน ดินแบบนี้เด้อค่ะ เป็นดินร่วน ดินร่วนปนหินเด้อค่ะนี่ ซูนน้อยเดี๋ยวก็เป็นพุยแล้วครับนะ ดินแถวนี้เป็นดินร่วนเด้อค่ะ ดินนะสาวหม่องนี่ดินดีดีค่ะ น้ำก็เป็นน้ำแร่เด้อค่ะ น้ำแร่สีเขียวมรกตออกอมฟ้าฟ้าเด้อค่ะ ตอนนี้โซลาร์เซลล์บ่ทันได้ทำงาน เพิ่นก็เลยบ่ทันได้ไหลพี่น้อง รอให้แดดออกจะจัดกว่านี้ก่อน เพิ่นก็สิไหลโจกโจกค่ะ หดต้นไม้ได้โดยตรงเลยค่ะ มีพี่น้องทั้งบ้านเพิ่นถามมา ไอ้สาวหม่องอันมีน้ำตลอดปีบ่ว่าซั่น ไอ้มีตลอดปีเด้อค่ะ เพราะว่าสาวหม่องเจาะโซลาร์เซลล์ค่ะ โซลาร์เซลล์ก็เป็นน้ำจืด เป็นน้ำแร่ค่ะ กินได้เลยเด้อค่ะ เป็นน้ำจืด บางบ่อนเพิ่นว่า น้ำเป็นน้ำกรดเปรี้ยวเป็นน้ำก้อยค่ะ หดต้นไม้บ่ได้ว่าซั่น แต่นาสาวหม่องโชคดีค่ะ เป็นน้ำจืดค่ะ กินได้อาบได้สบู่เป็นฟองรดต้นไม้ได้โดยตรงเลยค่ะบ่ได้พักบ่อเด้ค่ะ หดสาวหม่องก็ตะกี้อันหดต้นไม้แบบหดโดยตรงเลยเด้อค่ะพริกงามงามปลูกหัวหอมปลูกกระเทียมนี่ อยู่นาทงนี่เนี่ยค่ะงามคักตั้งแต่จอน้ำบาดาลใหม่ๆน่ะ เป็นบาดาลน้ำจืดเด้อค่ะอย่างดีเลย บ่เป็นไขบ่เป็นอีหยังเด้อค่ะบ่เป็นไอ้นั่นน่ะบ่เป็นหินปูนนะคะ พริกก็มีทั้งหน่วยกอมหน่วย ยาวปนกันจักว่าพริกพันธุ์อีหยัง นี่ เพิ่นกำลังสิเริ่มสุกอีก บ่มีแมงเลยค่ะ พอดีฝนตกใส่ ฝนตกลงมาเพิ่นก็หน่วยงาม ชะอุ่ม สาวหม่องก็เก็บไปได้ หลายต้นแล้วค่ะ ห้าหกเจ็ดต้นเจ็ดสิบต้นแล้วค่ะมันนี่นี่ เก็บจากพุนมาแต่ว่า เหลือหลายค่ะยาวหอดพูนพุ่นนะคะ นี่เป็นน้ำดีเด้อค่ะน้ำจืด นี่หดต้นไม้ได้โดยตรงสาวหม่องก็ต่อสาย พี อี ค่ะท่อ พี อี หดต้นไม้โดยตรงเลยค่ะ บ่ได้พักบ่อพักหยังเลยพี่น้องต่อท่อมาหดเลยค่ะ ต้นที่บ่สุก อันใบดกดกค่ะหน่วยก็บ่ค่อยปานใดแต่ว่าใบนี่ ยอมรับเลยว่าใบคักอีหลีสาวหม่องเก็บบ่เบิดตัวนะ หน่วยส่ำนี้ก็เก็บไปโลดเพราะว่าเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็สุก แดง อยู่ในภูมิพุ่นน่ะ เก็บโลดเพราะว่าย้านเพิ่นเน่าก่อนหาบงมาลักเจาะ แมงวันทองมาไข่ใส่กะย้านค่ะเพราะว่าฝนตกแล้ว นะแมงวันทองเริ่มไข่ใส่แล้วค่ะ บางต้นก็ดกบางต้นก็บ่ดกลางต้นนี่ดกแดงอาบเต็มต้นเลย เก็บม่วนคัก นี่นี่ต้นนี้หน่วยยาวๆค่ะอีกต้นหนึ่งหน่วยกลมๆหน่วยบ่คือกันเด้ค่ะเบิ่ง พริกหน่วยบ่คือกัน อึบ ใบหนาคักค่ะ พริกลีอยู่ใต้พุ่มก็มี หน่วยยาวๆ ต้นนี้ก็สุกหลายอยู่ค่ะพอได้เก็บอยู่บางต้นก็แดงงามคักอลามตาพุ่นละ บางต้นก็แดงนี่แบบนี้เลยค่ะ สุกแดงงามอลามตา ลังขวนกระเสาะลังขวนกระหยาบค่ะทั้งทีก็เด็ดขึ้นมาจั่งซี้ ซอเปาะซอเปาะเลยค่ะ เนี่ย เก็บง่าย ถ้าเพิ่นสุกให้เสมอแบบนี้ เฮาเก็บคราวเดียวเฮาก็ได้ เป็นตาเด้อค่ะ เก็บไปตากเฮ็ดพริกป่นค่ะ ไว้ถ้าอยู่ถ้ากินเฮาบ่ได้ซื้อดอกค่ะ ของเกษตรผสมผสานของเฮาเอง พู้นน่ะ เปิดไปมีแต่หน่วยเด้อค่ะ พี่น้องเบิ่งพริกกำลังสุก พู้นน่ะค่ะ เปิดออกไปก็มีแต่หน่วยพริก งามอีหลีค่ะ ถ้าเพิ่นสุกให้เพิ่นก็เก็บบ่หวาดบ่ไหว พริกอันนี้สุกดี หน่วยงามหน่วยใหญ่ดีอยู่ค่ะ ขนาดบ่ได้บำรุงอิหยังนะคะ เพราะว่าแร่ธาตุในดินเพิ่นยังมีอยู่ เฮาบ่ต้องได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังรอน้ำฝนอย่างเดียว ถ้าฝนบ่ตกสาวหม่องก็เอา กระบวยอันที่ต่อใส่ด้ามไม้ไผ่นะคะ กระบวยหรือว่ากระคุสีน้อยๆนะคะ ตักหดเอา เดลงไปในคลองแล้วก็ตักหดโจกหดโจกเลยค่ะ บ่ได้พิถีพิถันดอกค่ะ หด บานๆเลยค่ะ เฮ็ดดีหลายมันบ่ค่อยอยากเป็นให้ได้กินงามตัวค่ะ ต้องเฮ็ดลวกๆแบบนี้ละค่ะ การเกษตรนี่เป็น ข้อคิดที่ว่ามัน มันมันยั่งยืนตลอดนะคะ เพราะว่า ทุกคนอายุหลายขึ้นมาแล้ว บางบางคนอยู่ ออฟฟิศอยู่หม้องเฮ็ดการเฮ็ดงานดีๆเนาะค่ะ เป็นครูเป็นหยัง เพิ่นเกษียณมาแล้ว อัน ในอันชีวิตอายุเกษียณเพิ่นเพิ่นก็ เฮ็ดการเกษตรเนาะค่ะ นี่ค่ะ คือการเกษตรไม่มีวันตายเด้อพี่น้อง การเกษตรไม่มีวันตุย มีแต่เจริญงอกงาม เพราะว่าหยังว่าติเฮาปลูกอยู่ปลูกกินเองจั่งซี้เฮาก็บ่ได้ซื้อ เฮาเฮ็ดจั่งซี้เฮาก็กินอย่างสนิทใจค่ะ บ่มีสารพิษสารเคมี เฮาเฮ็ดเอง อาจสิใส่เป็นบางช่วงบางเวลาเด้อค่ะ สารเคมีพวกปุ๋ยพวกหยังจั่งซี้นะคะ บางโอกาส ถ้าเฮาบ่ใส่ซะเลย มันก็คือจั่ง บ่ได้ผลปานใดนะคะ เฮาก็ต้องใส่แหน่จักหน่อย ถ้าว่าบ่ใส่เลยก็เป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้อง เฮาก็ต้องใส่ พอให้เพิ่นได้ ผสมชีวภาพจั่งซี้นะคะ อุ้ยมดงามแดงหลายคัก มดคันไฟนะคะ บ้านสาวหม่องเอิ้นมดงามแดง เพราะว่าเพิ่นกัดเจ็บเป็นผื่นเลยค่ะ บางคนแพ้นี่ก็แพ้เด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่กับต้นพริกนี่ มดงามแดง หลาย เดี๋ยวสาวหม่องขอโตเก็บต้นนี้อันก่อนเด้อค่ะ เพราะว่ามือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งเก็บบ่ถนัดพี่น้องมดมดงามแดงหลายโพด เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันต้นอื่นเนาะค่ะ นี่ค่ะพริกตัวนี้บ่ค่อยมีใบ ใบเพิ่นล้นกำลังสิโป่งไหมค่ะวังหันอุ้ยหมดงามแดงหลายหลายหมดคันไฟนะคะกัดมือสาวหม่องจนตึงเบิดเลย พุ่นทั้งปุ่นเพิ่นก็ หลายหลายคือกันค่ะดกคือกันทั้งปุ่นนะคะ แต่ว่าเก็บต้นนี้ก่อนพี่น้อง กำลังไอ้มีให้เก็บงามๆเลยค่ะนี่ หน่วยกำลังงามเพราะว่าไอ้เพิ่นเพิ่งถือฝนใหม่ๆเพิ่นก็สุกแดงดีค่ะ เก็บไว้ถ้า ใส่ตำส้มนำ จักหน่อยหนึ่ง อันนอกนั้นก็นึ่งสาวหม่องไอ้ใส่วิธีการนึ่งเอาเด้อค่ะหนึ่งก้อนหนึ่งขาหนอนเพราะว่าหลังหน่วยเพิ่นก็สิมีหนอนอยู่ข้างใน หน่วยพริกนะคะนี่เพิ่นมีหนอนอยู่ข้างในหน่วยพริกอย่างซี่เราก็ต้องนึ่งให้หนอนเพิ่นตุ๋ยก่อนให้หนอนเพิ่นนั่นก่อนค่อยเอาไปตากค่ะบัดนี้พอตากแล้วเพิ่นก็สิแห้งไว้นำค่ะเวลาเรานึ่งแล้วนะ แห้งไว้แล้วก็ หน่วยเพิ่นก็สิเหลี่ยมดี เหลี่ยมดีแล้วก็กรอบค่ะเวลาเราเอามาตำส้มหรือว่าตำพริกแกงนี่เพิ่นก็สิกรอบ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 ดีจั่งซี้นะ แบบเราฆ่าเชื้อก่อนค่อยตากนะคะ นึ่งฆ่าเชื้อ ถ้าเราเอาไปตากเลยนี่หน่วยเพิ่นบ่งามค่ะ เพิ่นก็สิแห้งช้านำ มาเบิ่งพริกตัวนี้ค่ะสุกงามหลาย สุกแดง สุก หลายอยู่ค่ะแต่ว่าเบิ่งในคลิปอาจสิบ่หลายปานใดแต่ว่าของจริงนี่ ดกดีเด้อค่ะนี่ แดงออมต้นเลยค่ะ แต่ว่าหน่วยอาจสิบ่ค่อยใหญ่ปานใดมีทั้งหน่วยน้อยแหน่หน่วยใหญ่แหน่สลับกันไป อืมหลุดมือค่ะ คราวเดียวได้เครื่องกระตาแล้วค่ะ เอาละเนาะค่ะสาวหม่องก็ได้เก็บพริกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้องกะนี่ก็ได้ประมาณเกือบเต็มตาพุ่นละค่ะตากะตาก็ใหญ่เติบอยู่ กระตาใหญ่คักๆพุ่นละค่ะนี่กระตาเก็บเห็ดสาวหม่อง เก็บพริกไว้ถ้าอยู่ถ้ากินค่ะพริกกะหน่วยงามแน่บ่งามแน่กับพริกปลอดสารเนาะค่ะพริกแบบบานๆเฮาพริกธรรมชาติเด้อค่ะ พริกแบบปล่อยเลยค่ะหดแต่น้ำอย่างเดียวพี่น้อง ยาเยอะปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ค่ะ แม้แต่ฝุ่นก็บ่ได้ใส่ค่ะ หดน้ำอย่างเดียวพอดีฝนตกมาให้เพิ่นก็งามค่ะ ฝุ่นเฟินหยังบ่ได้ใส่เลยพี่น้องสังเกตเบิ่งสมองสิให้เบิ่งบ่มีหอยฝุ่นหอยหยังเลยค่ะ ปลูกแบบธรรมชาติอีหลีค่ะเบิ่ง แค่จกๆหน้าดินให้น้ำเพิ่นซึมลงไปซื่อๆพี่น้องนี่หอยดินคูขานี่สมองหอยจกๆๆซื่อๆเด้อค่ะนี่ จกๆให้เพิ่นเพิ่นเป็นรูปๆพอได้น้ำซึมค่ะนี่ เพราะว่าดินใหม่อยู่แล้วเพิ่นมีแร่ธาตุอยู่ในดินอยู่แล้วค่ะเป็นดินล้วนค่ะบ้านสาวหม่องค่ะคลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะเก็บพริกเก็บหยังก็ไว้ถ้าอยู่ถ้ากินกะลาไปก่อนค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ